นี่ทำไร
ครับ
ทำไร
เยี่ยมเยี่ยมครับ
ทำไร ไปยืนนู้น ไหนเจ้าคนไหน ถือดอกไม้ให้ใคร
แฟนครับ
ไปเรียกไปนู้นยืนอยู่นู้นเลยนู้น ยืนตรงนู้นไป แฟนไปด้วย
สามปะ
หมายเลขอะไร
ไปไหน
หมายเลขอะไร แฟนไปด้วย ถือดอกไม้ใช่ไหม
ครับ
สวัสดีครับเยี่ยม
นี่ครับ
ดอกไม้ทำไมริมทางนะ
ดอกไม้ทำไมริมทาง
ของพันนั่นน่ะ
แฟนขอมาครับ
แฟนขอมา
ครับ
ได้เหรอได้เหรอดอกไม้ริมทางอ่ะ
จัดให้
แฟนยืนใกล้ๆแฟนยืนใกล้
ดอกไม้ริมทาง
ให้ ขอมาใช่ไหม
ครับ
ฟังแล้วแถว แถวพิเศษทั้งหมดจัดแถว
ใหญ่เองอ่ะ
เร็ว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  ดอกไม้ใช่ไหม นี่อะไรนะ พูดว่าอะไร
ครับ
นี่ครับรูปหัวใจครับจัดแถวรูปหัวใจ
แฟนขอ แฟนขอมาอ่ะ ทีนี้ขอแฟนคืน
ครับ
เริ่ม
ผมพลทหารกิจสำราญ เลขสองหนึ่งฝึกสี่ ขอแยกขอแฟนแต่งงานครับ
ขอแฟนแต่งงานด้วย
ซึ้งเลยครับซึ้งเลย
ผมนี่สะดุดเลยจริง
ครับ
ๆน่ารัก
รับไหมรับไหมจะรับไหม
เอาจริงเหรอเนี่ย
รับเลย
เฮ้ยร้องไห้ไหม ไม่หวานเลย
เลยเอาเลย
ตบมือให้เพื่อนหน่อยเร็ว ครับ อ่ะเป็นคนเยี่ยมญาติตามปกติ ขอบใจมากที่ ช่วยเพื่อนวันนี้
ครับ
รักกันให้มากนะเดี๋ยวกัน ไปหมดเรื่องแถว
ทำไมคนลุก